สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราครับ NT Rider ฮะ นานเลยนะที่เราไม่ได้อัพคลิปช่องอะไรเลย คือหลักๆเลยช่วงนี้เราก็ยุ่งอยู่กับงานยุ่งอยู่กับอะไรหลายๆอย่างฮะ เราก็ไม่ได้ไปออกทริปหรืออะไรเลย เพราะว่ามันมีหน้าที่ที่ต้องทำฮะเรา <laughs> อย่างที่เคยอธิบายไว้ว่าเราไม่ได้ทำช่องเป็นอาชีพครับผม เราว่างเราก็จะไปเที่ยวให้ดูกันเนาะ แต่สำหรับวันนี้ฮะผมจะมารีวิว ตัวล็อกคันเร่งนะฮะที่ผมสั่งมาจากแอปส้มแอปม่วงอะไรพวกนี้แหละ ซึ่ง ขอเรียกแบบหรูๆหน่อยว่ามันคือ Cruise Control แบบ Manual ก็คือลองสั่งมา ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ200 200 กว่าบาท 300 แล้วแต่คุณจะเลือกร้านค้าหรืออะไรก็ช่างนะ มันก็จะอยู่ราคานี้ส่วนตัวของมันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยตัวก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ไหม ตัวมันก็จะเป็นไอตัวนี้นะมา ซื้อมา200 200ที่สั่งมาตัวนี้240 บาท ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ไว้ล็อกอยู่กับประกับคันเร่ง แล้วก็เหมือนกับ ล็อกความเร็วของรถอะว่าเท่าไหร่แล้วก็ สามารถให้รถ วิ่งได้ด้วยความเร็วที่เราล็อกไว้ครับผมอุปกรณ์ที่มีมามันไม่ได้ยากเลยนะอุปกรณ์มันก็จะมีตัวนี้ตัวฟินตัวนี้ ให้ดูกันตัวนี้จะมี3แบบความหนา3แบบความหนานี่แบบบาง ฮะ นี่แบบบาง นี่แบบ กลางและนี่แบบหนาเลยหลักการทำงานของมันคือตัวนี้ครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นแผ่นเป็นแผ่นเงี้ย เป็นแผ่นอย่างเงี้ยตรงเนี้ยพอเรากดไปปุ๊บมันก็จะดันตัวประกับไว้ นี่ฮะหลักการทำงานของมันไม่ได้ยากเลยฮะเวลาติดตั้งก็ไม่ยากครับผมแค่ถอดน็อตตัวเนี้ยเพราะตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อก กับ ตัวประกับด้านนอก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกับปลอกคันเร่งเลยนะตัวที่ล็อกกับปลอกคันเร่งแล้วมันจะอยู่สีอยู่กับประกับครับผม ลักษณะของมันก็จะเป็นอยู่ร่วมกับประกับแล้วเวลาเราบิดคันเร่ง มันก็จะ ไปตามมือของเราปกติฮะส่วนการล็อกคันเร่งก็คืออย่างที่บอกว่าพอดันไปปุ๊บตัวนี้ก็จะไปล็อกไปดันอยู่กับ ตัวประกับคันเร่งครับผม ประกอบง่ายมากแล้วก็ลองใช้แล้ว บอกเลยว่าผมลองวิ่ง เส้นนอกนะเส้นที่มีระยะทางที่ค่อนข้าง จะกว้างทำความเร็วเยอะจุดกลับรถน้อยเหมาะที่จะใช้อย่างเงี้ยฮะก็คือเดินทางต่างจังหวัดมันก็ช่วยให้เราแบบ ไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ดีนะผมว่ามันก็ดีแต่มันไม่เหมาะอย่างยิ่งช่วงรถเยอะแล้วก็ ช่วงรถเยอะช่วงถนนแคบช่วงหลายๆช่วงที่มันไม่เหมาะเราจะรู้เองว่าเราไม่ควรจะใช้มันเลยเพราะว่า เวลาเราล็อกไปปุ๊บเนี่ยบางทีเราเผลอเลยเราลืมไปว่าเราล็อกมันไว้ <laughs> เรากำเบรกไปรถมันก็จะไม่อยู่นะแต่มันก็ยังดีตรงที่ว่ามันไม่ได้ล็อกตายมันสามารถแบบดึงคืนกลับไปได้ฮะ ก็ เนี่ยฮะ หลักการทำงานของมันก็จะมีอยู่แค่นี้ก็คือปุ่มกดดัน ปุ่มกดดันปุ่มกดกลับ ส่วนเอาไปประกอบก็คืออย่างที่อธิบายให้ฟัง ว่าไม่ได้มีความยากอะไรเลยก็คือขอให้มีช่วงปลอกแฮนด์กับช่วงตรงประกับคันเร่งอ่ะ ให้มันมีระยะห่างสักนิดนึงก่อนจะไปประกอบเข้าด้วยกันไม่งั้นเวลาเอาไปใส่ไว้มันจะ เวลาเราเอาไปล็อกไว้มันก็จะฝืดเนาะ ฮะหลังจากนี้ก็จะให้ดูตัวอย่างนะตัวอย่างก็คือติดตั้งอยู่ในรถผมแล้วใช้งานดูแล้วฮะหลักการทำงานของมันก็จะให้ดูง่ายๆเลยว่า เป็นยังไงหรือว่ายังไง เป็นยังไงอะไรยังไงก็คือไม่ได้มีความยากเลยแม้กระทั่งตั้งแต่การติดตั้งหรือว่าการใช้งานคือเป็นอะไรที่ง่ายมากคือแบบ แมนนวลจริงๆใช้มือล้วนๆทุกอย่างก็คือแม้กระทั่งการประกอบก็ไม่ต้องไปยุ่งกับไม่มีระบบสายไฟอะไรทั้งนั้นคือมันเป็นระบบที่ใช้งานแบบ ทำมือเหมือนกับเป็นงาน DIY ก็ว่าได้ ฮะ ก็คือ จะเป็นพอเราติดตั้งเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยตรงประกับตรงมีระยะห่างหน่อยนึงนะระยะห่างของตัวอันเนี้ยจะได้ไม่ฝืดมาก ระยะห่างของตัวปลอกแล้วก็ตัวประกับฮะอยู่ให้ใกล้กัน แล้วก็เนี่ยพอติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นี่คือตัวปุ่มกดทั้งหลายส่วนหลักการทำงานก็อย่างที่อธิบายให้ฟังครับผมก็คือเนี่ยเราต้องเลือกฟินให้มันเหมาะ เพราะตัวเนี้ยหลักการทำงานคือมันกดตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะดันออกมาแล้วไปล็อกไว้กับตัวฟิน ฟินตัวเนี้ยจะไปล็อกกับตัวประกับนะ ก็คืออย่างเงี้ย ปุ๊บเนี่ย กดไปปุ๊บ ล็อกแล้ว เนี่ยฮะ แต่เราต้องเลือกฟินให้มันดีนะเนี่ยมันก็แค่มาขัดนี่ฮะ ถามว่ามันคืนได้ไหมมันก็คืนได้อะมันก็คืนได้แต่มันจะหนืดๆหน่อยแต่มันก็ดีนะตรงที่ถ้าเราเหวอ ในการขับรถเจออะไรตัดหน้าแล้วเราสามารถคืนได้เลยอะไรเงี้ยหรือเราจะกดปุ่มเนี้ยปุ๊บมันก็คืนเห็นไหม ก็คือเนี่ยฮะหลักการทำงานมันง่ายๆอย่างเงี้ยต่อไปก็เดี๋ยวไปทดลองขี่ให้ดู ตอนนี้ผมก็ล็อกคันเร่งไว้ที่ 80 นะ แต่มันก็ขึ้นไปถึง 83 และ 84 บางทีก็ตกลงมาก็คือ ตามความเร็วอ่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าตาม พื้นถนนการจราจรตามลมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีลมต้านก็จะนี่หน่อย เนี่ย ตรงนี้คือรถมันเยอะนะ คือในสถานการณ์เนี้ย ไม่แนะนำให้ใช้การ ล็อกคันเร่งนะ ไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่ามันแบบถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะไม่ทันไง เกิดมีอะไรตัดหน้าปุ๊บปั๊บอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วบางคนอาจจะมือไม่ทัน แต่ทางที่ดีไม่ว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกฮะ อย่าพยายาม เอามือออกจากแฮนด์ขวา แฮนด์ขวาเป็นอันขาด เพราะว่าอย่างน้อยๆเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถกดยกเลิกได้ หรือว่าอะไรนะลืมตัวสามารถคืนได้ เพราะว่าตัวล็อกมันไม่ได้ ล็อกแบบแน่นปึ๊กอะไรอย่างนี้เลยไง โอเค เราจะวิ่งไม่เร็วนะ แต่ความเร็วเราอยู่ที่ 70-80 เราจะล็อกไปปุ๊บ โอเคนะฮะ รถก็วิ่งอยู่ที่ 82 83 82 อยู่เนี่ยฮะ มันก็เหมือนกับเรา บิดคันเร่งค้างไว้นะ เนี่ยมันก็จะใช้ตัวนี้ดันฟินก็คือให้ง่ายคือให้ตัวคันเร่งมันนิ่งแล้วมันก็ ไม่ขยับไปไหนสามารถแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ระยะทางไกลดีมากครับ เนี่ยยกเลิกก็แค่กดปุ่ม ระยะทางไกลดีมากฮะคือลองวิ่งทางยาวๆดูก็จะรู้ว่ามันช่วยได้ ในกรณีที่ว่ามันแก้เมื่อย <laughs> มีประโยชน์ถ้ามีประโยชน์มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีอ่ะบอกตรง เราก็ไม่ได้ใช้ประจำหรอกแต่ว่าพอมีแล้วมันก็ ทางไกลอ่ะเวลาเราเมื่อยแล้วก็สามารถแช่ไว้ได้ฮะแล้วก็มือก็พักได้ สามารถพักมือได้ สบายสบายสบาย แล้วก็ประมาณนี้แหละเทสให้ดู ว่า มันใช้งานยังไง แต่อย่าลืมว่าตัวฟินที่ดันตัวเนี้ย ต้องเลือก ตัวฟินที่ดันตัวเนี้ยคือต้องมันมีมา3เบอร์นะต้องเวลาประกบแล้วต้องเลือกใช้ให้ถูกด้วยบางทีหนาไปก็กลายเป็นฝืดเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางเกินไปก็เวลาเรากดใช้อย่างเงี้ยมันก็ ล็อกเหมือนล็อกไม่อยู่ โอเคฮะก็ ประมาณนี้แหละ ฮะสำหรับคลิปนี้ฮะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มานำเสนอแล้วก็รีวิวตัวล็อกคันเร่ง ซึ่งผมซื้อมาใช้เองใช้กับตัวเองก็ให้ดูอะไรประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปออกทริปที่ไหนเลย <laughs> ทิ้งระยะห่างนานแล้วก็ช่องก็เตือนว่าให้เราอัพคลิปหน่อย ผมก็เลยต้องทำรีวิวเพื่อ มาลงช่องให้ดูส่วนใครที่ดูอยู่ทุกวันก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะฮะก็ถ้ามีทริปการท่องเที่ยวอะไรผมก็จะ ค่อยไปถ่ายคลิปแล้วก็เอามาลงให้ดู ก็จะไม่ชอบทำคลิปเรื่อยเปื่อยฮะคลิปที่เรียกยอดไลค์เรียกอะไรถ้าไม่ได้ไปไหนผมก็ไม่ได้ขยับคลิปเลยแต่ก็ขอบคุณฮะที่ทุกคนยัง เลือกชมยังเลือกติดตามช่องเราอยู่ครับผมก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยฮะส่วน รถก็ยังไม่ได้ขยับยังใช้ตัวเดิมทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมหมดยังไม่ได้ up size up รุ่น up อะไรเลย ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรฝากด้วยเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็เดี๋ยวถ่ายคลิปออกมาให้ดูยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ยังกดติดตามไว้อยู่นะกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปกดดูกดเข้ามาดูอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามรับชมช่องเราอยู่นะฮะขอบคุณครับ